ปาดพี่น้องครับรถทหารมา โอ้ สุดยอดอีหลีอ่ะ ของแท้ของแท้ของแท้ ไป
มอเตอร์ไซค์มาลง
ฮะเออเดี๋ยว นั่งแล้วเนาะ เป็นทางไหนนี่
เดี๋ยวพาที่รถรอบๆเลย
โอ้ย ตกคือตม
ไปนั่งอ่านเลย
ขึ้นแล้วเห็นปะ
เออ
เอาดีๆไหน
เออ
โอ้
ยอดอ่ะพาขี่ชมวิว
เอาไป เสียดายผมมีสุดเนาะ
เออสุดประมาณอยู่
ตลาดไส เออไปตลาด
เอามาลูกมาเดี๋ยวไป
มา วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ได้นั่งรถกับนาย แมน นายพันให้นายลาดบุ
พดกตว่า
พจตวา
โอ้ตายสามสี่เนาะ
โอ้ยธงไหมเอาธงคือสัตว์ไทย
อ๋อกับประเทศไทยเนาะ
เออ
ทหารไทยครับ
เจ้านางใส อันนี้ทอดน้ำมันบ่นี่
นั่งข้างหลังกันเลย
เปียกเลย ไม่แต่นายหลาดนะนี่นั่งอยู่มันไม่นายพ่นนะนายหลาด
ยาตัวกู
ไม่มีตะเกียร์นี่
ห้าเกียร์
ชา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 เฮ้ ปล่อยเอาดีๆเลย
มีเบรกมาเนี่ย เบรกมีเบรกวะ
มีเบรกป่ะนี่
เลื่อนขา
เดี๋ยวก่อนห้าหมองจับก่อน รถมาแต่ไสนี่
วัดน้ำมันเบิ่งที่เราแบบกินตรงนี้
รถ
รถมาแต่ไสนี่
อันนี้
ขั้นจักบาทนี่
พอลงมา
อะไรก็ว่าเองหาเมื่อนาบ่ ได้เฮ็ดที่แล้วเสียน
ว่าใจงั้นบ่ลงกัน
เออมันก็ขับได้ได้เนาะ ไม่มีใบยังบ่นี่บ่มียังมันบ่
เจ๊น้ำมันได้ป่ะ
เออ
มาเลย
ชมวิวอย่างนี้เลยแหละ
โอ้
รถเย็นรถ
มีบ่
ผมขอมาอย่างนี้
มีบ่ได้บ่เนี่ย
นี่ครับ
ไปจากไหนได้จะขัด มีอยู่สวนก่อน
พอกันได้เมื่อกี้อยู่สวน
เออ
อยู่คันหนึ่ง
ฮะ
อยู่กับนี่ครับ
ขายจักบาท
นะ
ขายจักบาท
แต่แค่แต่มันต้องใส่เครื่องอะไรต้องไปเครื่อง
โอ้
ใส่เครื่องธรรมดาที่
เดี๋ยวเบรกระวังเด้อมีเบรกบ่
ที่เบรกว่าดิ
โอ้เอาดีๆเลย
เทียบตัวเขา
เดี๋ยว รถมาได้พอเอง ตลาดที่ไหน
นี่เปิดไซเรนเนี่ยว่าผู้นำมาแล้ว
คุณนำมาแล้ว ระวังระวังรถมา ไป
อยู่น้ำเล่าโดนแจงไอ้เล่า
เออ โอ้
ไอ้เครื่องไฟ
<laughs>
เขาเนี่ยมาไกลๆเขาก็ว่ารถทหารเลย
ปล่อยโลกพิเศษออกแล้ว ไม่น่าเชื่อ โอ้เข่าทาเว้ย พี่น้อง
เสียงเหมือน3,000เทอร์โบ เอ้ยส้มตลาด
ยังล่ะ
ผู้เฒ่าเนาะเป็นอย่าง แจ้งเขาสู้กิน แจ้งเขาสู้ พูดแล้วว่าในห้างหม่องกีต้มอะไรอ่ะ
คืนนี้ได้บ่อย่าว่าคืนนี้เถอะ
เฮ้ยรถห้างมันโฟวิ่ง
ว่าคืนได้บ่
สบาย
บ่ต้องฟ้องนิ้วกันได้
เฮ้ย200ขึ้นได้ พูดแล้วบ้านนะ มือกี่ดินแล้วมัน
เดี๋ยว
ผมมีปัญหานะ
ขับโฟมาแล้วขับโฟวิ่ง
มี ที่โฟวีพอด
พูดแล้ว
โอ้
ไปไหนกันเที่ยว
ผมไม่มีสอง
เป็นไง ขับโฟ
ออกทางไหนบัดออกทางพุ่นบ่
บอสทดสอบระบบโฟวิวไอ้เบิ้ง
โอ้
เดี๋ยวไม่หันแล้วมัน
เขาพูดแล้ว
คนละ
บ่ต้องยากที่ลม
ตอนนี้
โอ้มันโฟวิวพร้อมตัวนี้
ซุกงานอยู่ได้ทางออก ชีวิตเดียวของสบาย
เอาไปรถธรรมดาเสียแล้ว
โอ้ยไปบ่ได้เลยอ่ะ
โอ้ ฮาแดกดัก โอ้ เขาท่าเขาท่า สบายดีนะทุกคน สบายดีสบายดี สบายดีสบายดีโอ้ วันนี้นายใหญ่มาตรวจงาน
มาตรวจตลาด
บ่มีการที่ลม
ลงว่ามานี่
ลงไปเมืองไง
เป็นประมาณไหมค่ะ
เอาสัมผัสไปค่ะวันนี้โอ้
เป็นอยู่แนวใด
คือมีแต่ขี้ตมเถอะลงไปทางนั้น
คุณหัวหมอง
โอ้โอ้
โอ้ตรวจการ ตลาดเงียบไปหมด
เอาพอลงขันหนามา สุดยอดเลย โอ้ เราแต่งวัดจักบาทเลยนี่ เราแต่งวัดจักบาทเลย เมื่อไรหรอบ่
บ่เหมือนหรอกนะเฮ็ดแต่สีซื่อ
ฮะ โอ้
เอาโลกี่ได้แล้ว
บ่มีหยังกันวะ
แม่นบ่แล่นที่รอดที่ลมนี่
โอ้ยลองมึงเสร็จแล้ว
แม่นบ่แล่นที่รอดแต่ว่าบ่รอด
โอ้ยบ่รอดแต่หันแล้ว
ที่ออกมาได้มาเห็นสี เห็นสีมาจากบาทเนี่ยเห็นสีมาจากของ
เขาท่า
หลายของอยู่
ถ้าเอาคือพ่นเลย
นะ
นะพูดเอา
นะพ่นคือท่า
ท่า
โอ้
เอา
เสียระบบเสียระบบเบิด
มากับ นายพลจัตวานะครับเอาขอยกโป้หน่อย พ่อลุงยกโป้นะ
ทดสอบเสาอากาศซื้อเลย
อุ้ย
ดีบ่
ดีดีดี
กลับไปบอกสี่ล้อนะเรียบร้อยจะรุ่นครับ
เอาตัวเข้ามาเลย
แล้วมันคือบ่มาบ่เลย
นะคนเกี่ยวว่าง
ฮะ
คนเกี่ยวว่างครับ หาเกียบสับสน
โอ้
ที่รอเอาไว้แต่กี้นี่กินนม
วันนี้เรามาเยี่ยม
บ่ถ้าแม่นบ่แม่นโฟวิวแต่ว่ามันสิรอดบ่
โอ้มันบรอดแล้วตั้งแต่คืนที่แรกมาแล้ว
เอาข่อยพาไปลงหนองเด้อ
โอ้ป้าลงหัว
โอ้ยอย่าไปหาเห็ดเถอะเถียมันจะไปบ่ได้ น้องอยู่ใส่
เอาแง่มาเนี่ยดึกแง่วะ
น้องอยู่ใส่
น้องคู่เดียว
เอาไปสัตว์
สงคำคุยวะไปเมืองสงคำคุยวะ
อยากแต่ว่าโอ้ยอยากได้ไปกินอยู่สวนดีจัง
เออไปเบิร์ก่อนไปเบิร์ก่อน
คุยหลายไปดิ
ที่ปากปลาพอทอตายเห็น
อ่อนบ่ว่าบ่
นะ
อ่อนบ่
ฝนตกบัด
เราหลังอ่อน
ฝนตก
แล้วก็ได้เกิน
โอ้ฝนตกนะท่าน รัฐมนตรีเปียกแล้วนะเนี่ย
หน่อยเดียว ลงเรียนเดือน
กระลกเม็ดอะไรฝนตก
โอ้ครั้งแรกไม่คิดว่า
โยโย่
ฝนตกเราต้องไปตรง
ฝนตกฝนตก
ไม่ต้องไปนั่งนาพูดเรื่องนี้เชื่อกระตุก
ฝนตกไป
ต้องไปนั่งนาวะดิ
ฝนตกเหรอ
พูดเรื่องเส้นกระจกไง กินลูกน้อยเมือง
เดี๋ยวเราจะไปดูหนองครับพี่น้อง เออ เออ
ได้ละ
อุ๋งอิงอุ๋งอิง โอ้มันแรงเลยตัวนี้ เออ โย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 โค้งโค้งโค้งมาไล่ไปน้ำตามห้อยมาละ ตกใจเพื่อน โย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 
เอ๊ะ เจ็บที่ไม่หรอ ไม่อยากเห็นมาเลยนะ
โยโยโย โย โย อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง